สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเรื่องที่หลายคนอาจจะเคยคิดนะคะ ว่าถ้าอยากสร้างธุรกิจขึ้นมาเอง แต่รู้สึกเหมือนเริ่มจากศูนย์เลย ไม่มีทั้งเงินทุน ประสบการณ์หรือว่าคอนเน็กชันดีๆ เนี่ย มันมันพอจะเป็นไปได้จริงไหมคะ
ครับ เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะครับสำหรับคนที่ฝันอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ก็อดกังวลเรื่องข้อจำกัดพวกนี้ไม่ได้
ใช่ค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็มีข้อมูลจากหลายมุมเลย ทั้งเรื่องจริงของคนที่เขาทำสำเร็จมาแล้ว คำแนะนำดีๆ ข้อควรระวังจากคนที่เคยพลาดมาก่อน แล้วก็มุมมองจากผู้ประกอบการตัวจริงด้วย
ดีเลยครับ เราจะได้มาดูกันว่าไอ้ข้อจำกัดที่ว่าเนี่ย มันเป็นกำแพงที่ขวางเราจริง ๆ หรือเป็นแค่เอ่อจุดสตาร์ทธรรมดาธรรมดาที่คนส่วนใหญ่เขาก็เจอ แล้วก็หาทางข้ามไปได้กัน
งั้นเรามาเริ่มจากเรื่องที่สร้างกำลังใจกันก่อนดีไหมคะ อย่างเคสของแจนคูมผู้ก่อตั้ง WhatsApp นี่ โห พื้นเพเดิมคือครอบครัวผู้อพยพเลยนะคะ ต้องพึ่งคูปองอาหาร แล้วก็เรียนรู้เรื่องคมจากหนังสือมือสอง
ใช่ครับ หรืออย่าง Howard Schultz กว่าจะมาเป็น Starbucks ไอเดียก็เริ่มจากตอนทำงานร้านกาแฟเล็กๆ ตอนที่ยังอยู่แฟลตของรัฐอยู่เลย
แล้วก็มีจอห์นโพลดิจอเรียอีกคน ผู้ก่อตั้งโพมิเชลกับแพทรอนเทคีล่า นี่ก็เคยเป็นคนไร้บ้านมาก่อนด้วยซ้ำ ฟังแล้วมันแบบว่าทำให้เห็นเลยนะคะว่า ปัจจัยเริ่มต้นอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุด
ถูกต้องเลยครับ สิ่งที่เรื่องราวเหล่านี้ แล้วก็ข้อมูลจากแหล่งอื่น ๆ อย่าง Forbes หรือ Life Plan ชี้ไปทางเดียวกันก็คือ มันไม่ใช่เรื่องว่าต้องมีครบทุกอย่างตั้งแต่แรก แต่หัวใจสำคัญมันอยู่ที่ความมุ่งมั่นครับ ความมุ่งมั่นที่จะหาหรือสร้างทรัพยากรเหล่านั้นขึ้นมาให้ได้
ความมุ่งมั่นนี่เอง
ครับ เหมือนที่ใน Reddit มีผู้ประกอบการแชร์เยอะมากเรื่องการ bootstrap คือเริ่มแบบใช้เงินตัวเองล้วนๆ ต้องประหยัดสุดๆ ซึ่งมันกลายเป็นเรื่องเอ่อปกติไปแล้วด้วยซ้ำของการเริ่มต้นธุรกิจ
ค่ะ เข้าใจเลย
มันคือความสามารถในการมองหาช่องทาง แม้จะดูเหมือนไม่มีอะไรเลยก็ตาม
โอเคค่ะงั้นถ้าความมุ่งมั่นเปรียบเหมือนเครื่องยนต์ แล้วจะเริ่มขับเคลื่อนยังไงดีคะสำหรับคนที่ทรัพยากรจำกัดมาก ๆ เนี่ย
ครับ การเริ่มต้นแบบฉลาดฉลาดหรือที่เรียกว่า Lean Start เนี่ยสำคัญมาก
Lean Start
ใช่ครับ คือเริ่มเล็กๆ ใช้ทรัพยากรเท่าที่จำเป็นก่อน แหล่งข้อมูลอย่าง Life Plan หรือ My Training ก็แนะนำคล้ายๆกัน
เริ่มจากอะไรก่อนดีคะ
เริ่มจากหาไอเดียที่มันแก้ปัญหาให้คนอื่นได้จริง ๆ ครับ อาจจะง่ายๆเลยลองถามเพื่อนๆดูก่อนก็ได้ว่าเขามีปัญหาอะไรกัน
อ๋อ หา pain point ก่อน
ใช่ครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือฟรีให้คุ้มค่าที่สุด Google Workspace Canva Social Media ต่างๆ เดี๋ยวนี้มีของฟรีดีๆ เยอะมาก
แล้วก็อาจจะเริ่มทำเป็นงานเสริมไปก่อน แบบ Side Hustle
ถูกต้องครับ ไม่ต้องรีบทุ่มสุดตัว ลาออกจากงานประจำทันที ค่อยๆทำ ค่อยๆ เรียนรู้ไปก่อน
เหมือนรูวนแชงผู้ก่อตั้ง Forever ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ที่เริ่มสังเกตเห็นโอกาสตอนทำงานปั๊มน้ำมันใช่ไหมคะ
ครับผม ตัวอย่างนั้นชัดเจนเลย คือมองเห็นโอกาสจากสิ่งรอบตัว แต่ประเด็นสำคัญที่ต้องย้ำเลยคือ เรื่องการแก้ปัญหาให้ลูกค้าครับ เพราะมีข้อมูลบอกว่า สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ของธุรกิจใหม่ที่เจ๊งเนี่ย เพราะว่าสินค้าหรือบริการนั้นไม่มีความต้องการในตลาด
โห ตั้ง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ครับผม แปลว่าไอเดียดีแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีคนอยากได้จริง ๆ ก็ไปต่อยาก
เพราะฉะนั้นต้องทดสอบไอเดียก่อน
ใช่ครับ สำคัญมาก ๆ ก่อนจะลงเงินก้อนใหญ่ อาจจะเริ่มจากการสร้างสิ่งที่เรียกว่า Minimum Viable Product หรือ เอ็ม วี พี
เอ็ม วี พี ย่อมาจากอะไรนะคะ
Minimum Viable Product ครับ คือผลิตภัณฑ์เวอร์ชันแรกสุดที่มีฟังก์ชันหลักพอที่จะแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้จริง และเอาไปให้ลูกค้าลองใช้ เพื่อเก็บ feedback ทดสอบตลาดแบบเร็ว
อ๋อ ทดสอบก่อนลงเต็มตัว
ๆ ครับ หรือลองเปิด Pre-order ดูก่อนก็ได้ หรือทำ crowdfunding ระดมทุนจากคนที่สนใจไอเดียเรา หรือแม้กระทั่งใช้แพลตฟอร์มอย่าง Etsy Upwork เป็นเวทีเริ่มต้นก็ได้ครับ
Value proposition กับใคร customer segments
ใช่เลยครับ การเข้าใจสองอย่างนี้ให้ชัดตั้งแต่แรกสำคัญมาก
โอเคค่ะ พอมีไอเดีย มี เอ็ม วี พี แล้ว คำถามต่อมาที่หลายคนน่าจะกังวลคือ แล้วเครือข่ายล่ะคะ ถ้าเราไม่ได้รู้จักคนเยอะไม่ได้มีคอนเน็กชันเลย จะเริ่มยังไงดี
ครับ เรื่องเครือข่ายนี้ก็สำคัญ แต่ข้อมูลจาก Startups Mag หรือ Me Training บอกว่าไม่ต้องกังวลถ้ายังไม่มีตั้งแต่แรก
สร้างทีหลังได้
ใช่ครับ สร้างไปพร้อมๆ กับการเติบโตของธุรกิจได้เลย อาจจะลองไปใช้ co-working space บ่อยๆ เข้าร่วมกลุ่มออนไลน์ หรือไปงานอีเวนท์ที่เกี่ยวกับธุรกิจเรา หรือทำ content marketing ให้คนรู้จักเราผ่านเนื้อหาก็ได้
อืมต้องน่าสนใจค่ะ
แต่จากที่เห็นใน Reddit หลายคนก็เตือนว่าเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณนะครับ การมีเครือข่ายที่ใช่จริง ๆ อาจจะดีกว่ามีเยอะแต่ไม่ตรงกลุ่ม
จริงด้วยค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กัน และพลาดกันเยอะมาก คือเรื่องแผนธุรกิจกับการเงินครับ
แผนธุรกิจนี่คือต้องละเอียดแค่ไหนคะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นเล่มหนาๆครับ Business Model Canvas ก็ช่วยได้มากทำให้เห็นภาพรวม และแผนนี้ต้องพร้อมปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาด้วยนะ
ยืดหยุ่นได้
ครับผม ส่วนเรื่องการเงินเนี่ย แม้จะจ้างคนทำบัญชี ผู้ก่อตั้งก็ต้องเข้าใจพื้นฐานด้วยตัวเองนะครับ ใน Reddit ย้ำเรื่องนี้เยอะมาก ทั้งการทำบัญชีพื้นฐาน Bookkeeping การจัดการกระแสเงินสดที่ไม่ดี หรือแม้แต่การเลือกหุ้นส่วนผิดพลาดเนี่ย เป็นสาเหตุหลักๆ ของความล้มเหลวเลย
พูดถึงข้อผิดพลาดแล้ว มาดูบทเรียนจากตรงนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ มีอะไรที่ควรระวังเป็นพิเศษบ้างคะ จากทั้งแหล่งข้อมูลแล้วก็ใน Reddit
ครับ มีหลายอย่างเลยดิที่เจอบ่อยๆ ก็คือการไม่ฟังเสียงลูกค้าจริง ๆ จังๆ ครับทำตามใจตัวเองอย่างเดียว
อืม
หรือไม่กล้าปรับเปลี่ยนหรือ pivot ตอนที่เห็นสัญญาณว่าควรจะเปลี่ยนทิศทางแล้ว หรือบางทีก็กลับกันคือเปลี่ยนบ่อยเกินไปจนลูกค้าสับสนจับทางไม่ถูก
การตลาดก็สำคัญใช่ไหมคะ
สำคัญมากครับ การตลาดที่ไม่ตรงจุด หรือลงทุนน้อยเกินไป ก็ทำให้ไปไม่รอดได้เหมือนกัน
แล้วใน Reddit เขามีบทเรียนอะไรเด็ด ๆ อีกไหมคะ
โอ้ นี่เยอะเลยครับ ที่เน้นๆกันก็เช่น ยอดขายคือทุกสิ่ง sales cure all หรือกระแสเงินสดสำคัญที่สุด cash flow is king
ฟังดูเบสิกแต่จริงมาก ๆ นะคะ
ใช่ครับ มันชี้ว่าธุรกิจจะอยู่รอดได้ไม่ใช่แค่ไอเดียดี แต่ต้องมีเงินหมุนจริง ๆ แล้วก็มีเรื่องระหว่างหุ้นส่วน โดยเฉพาะข้อตกลงปากเปล่าเนี่ยปัญหาเยอะมาก
อืม ต้องทำให้ชัดเจนอะ
ครับ แล้วก็อย่าใช้เครดิตส่วนตัวจนเกินกำลัง เรื่องพวกนี้พื้นฐานแต่สำคัญมาก
นึกถึงเคสโซเฟียอามารูโซของ Nasty Gal เลยค่ะ ที่เคยล้มแล้วก็กลับมาได้ใหม่
ใช่ครับ เป็นตัวอย่างที่ดีว่าความผิดพลาดมันไม่ใช่จุดจบเสมอไป บทเรียนเหล่านี้มันสะท้อนภาพเดียวกันว่า ความสำเร็จมักจะมาพร้อมกับการเรียนรู้จากความล้มเหลว
ความสามารถในการปรับตัวก็สำคัญมาก
สำคัญที่สุดเลยครับ การ pivot หรือเปลี่ยนทิศทางเมื่อจำเป็นเนี่ยเป็นทักษะสำคัญของผู้ประกอบการเลย แล้วก็ต้องเข้าใจว่าการทำธุรกิจมันเหมือนวิ่งมาราธอน ไม่ใช่วิ่งร้อยเมตร ต้องอึด ต้องอดทน เรียนรู้ไปเรื่อยๆ
ค่ะ สรุปการคุยกันวันนี้ก็คือการเริ่มต้นธุรกิจจากที่ที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเลย มันท้าทายมาก แต่ก็เป็นไปได้จริง ๆ นะคะ ถ้าเรามีทัศนคติที่ใช่ มองหาโอกาสในข้อจำกัด มีกลยุทธ์ที่ฉลาด เริ่มเล็ก ทดสอบ เรียนรู้เร็ว
ครับ แล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาแล้วก็เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ
ใช่เลยค่ะ
ครับ ผมขอทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ลองไปคิดกันต่อนะครับ ผู้ประกอบการเก่งๆ ที่เราเห็นเนี่ย ส่วนใหญ่เขาไม่ได้เริ่มจากแผนที่สมบูรณ์แบบ หรือมีเงินถุงเงินถังอะไรเลย แต่พวกเขามีสายตาที่เฉียบคม มองเห็นปัญหาที่คนอื่นอาจจะมองข้ามไป หรือชินไปแล้ว แต่เป็นปัญหาที่คนกลุ่มหนึ่งยอมจ่ายเงินเพื่อแก้ไข แล้วเขาก็ลงมือทำลองผิดลองถูก ปรับปรุงไปเรื่อย
น่าสนใจมากค่ะ
ๆ ลองมองไปรอบๆตัวเราดูสิครับ มีปัญหาอะไรในชีวิตประจำวันที่อาจจะดูเล็กน้อย หรือถูกมองข้ามไป แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะรอคนมาแก้ไข แล้วก็อาจจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจในอนาคตของเราก็ได้ใครจะรู้